อีกครั้งกับเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัย RANONG SEAFOOD FESTIVAL 2024 พร้อมชมฟรีคอนเสิร์ตตลอดงาน จังหวัดระนองโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดผนึกกำลังจัดงาน เทศกาลอาหารทะเลปลอดภัย RANONG SEAFOOD FESTIVAL 2024 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระนอง ต่อยอดโครงการเดิม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระนอง ภายใต้ธีม Season of Seafood สีสันของโลกใต้ทะเล คือการจัดงานที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่โด่งดังไประดับโลกคือ อาหารไทย ซึ่งมีฮีโร่คือวัตถุดิบอาหารทะเลของจังหวัดระนอง ที่มีศักยภาพด้านการผลิตอาหารทะเลที่ได้มาตรฐาน รับรองความสะอาดความปลอดภัยในระดับส่งออกโดยได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข สร้างจุดหมายใหม่ในการท่องเที่ยวเชิงอาหาร นอกจากการได้ไปเห็นธรรมชาติที่สวยงามที่ติดอันดับโลกของจังหวัดระนอง บ้านเมืองที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่าง และยังได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ นั่นก็คือของกินอร่อยๆหรืออาหารพื้นเมืองที่ไม่เคยลิ้มลองของเมืองระนอง พร้อมกับกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายตลอด 2 วันไม่ว่าจะเป็นการออกร้านจำหน่าย สินค้าอาหารทะเลที่โดดเด่นเน้นมาตรฐานความสะอาดปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกชิมและลิ้มลองอาหารทะเลปรุงเสร็จ หลากหลายเมนูและยังมีการจำหน่าย ผลิตภัณฑ์สินค้าทะเลแปรรูปจากชุมชนบูธร้านอาหารทะเลรวมกว่า 50 ร้านค้า และร่วมชิมเมนูอาหารที่หาทานได้ยาก อาทิ เมนูก๊กซิมบี้เมนูปลาหลุมพุกต้มเค็ม การทำเมนูอาหารทะเลหนึ่งเดียวในโลก ข้าวผัดกาหยูซีฟู้ดระนองเพื่อให้เป็นระนอง signature dish โดยการรังสรรค์จากเชฟชื่อดัง เชฟปออันนบ แชมป์รายการ MasterChef Celebrity Thailand 2 ฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังระดับประเทศที่มีผู้ติดตามกว่า 10 ล้านคนที่ยกทัพมาสร้างสีสันให้ภาคใต้ วันเสาร์ที่วันที่ 19 ตุลาคม 2567 พบกับปุ๊อัญชลีวงศ์เดอะพาเลส อิ้งวรันธร เอจิรากร และวันอาทิตย์ที่วันที่ 20 ตุลาคม 2567 พบกับเป๊กผลิตโชค ซานิ วงทิลลี่เบิร์ด และวงที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ ที่จะมาสร้างความสนุกในงานยกระดับจังหวัดระนองเป็นเมืองแห่งอาหารทะเลระดับโลก การแข่งขันชิงรางวัลทำอาหารพื้นเมืองที่หาทานได้ยากจากระนอง ยาวเย การแข่งขันกินจุกินเร็วอาหารทะเลปลอดภัยระนองชิงเงินรางวัลมากมายพิเศษสำหรับ 100 ท่านแรกที่ลงทะเบียนในงานในแต่ละวันรับรางวัลทันที พลาดไม่ได้ 19-20 ตันคอณลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลเมืองระนอง คอซูเจียง นายนฤทธิ์นิรามยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เปิดเผยว่าการจัดงาน เทศกาลอาหารทะเลปลอดภัย RANONG SEAFOOD FESTIVAL 2024 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระนอง ต่อยอดโครงการเดิม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระนอง ภายใต้ ธีม Season of Seafood สีสันของโลกใต้ทะเลกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 19-20 ตุลาคม 2567 เวลา 16.00 ถึง 23.00 น.ณ ลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลเมืองระนอง คอซูเจีย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับจังหวัดระนองให้เป็นเมืองแห่งอาหารทะเลปลอดภัย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้จากการ ท่องเที่ยวให้กับผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดระนองได้รับประโยชน์จากกิจกรรมด้านการท่องเที่ยว สร้างศักยภาพทางด้านการท่อง เที่ยวของจังหวัดระนองให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายให้กับประชาชนทั่วไป และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ อันจะนำไปสู่การมาเยี่ยมเยือนและเกิดรายได้เพิ่มขึ้นสร้างงานอาหารทะเลของจังหวัดระนองให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก พัฒนาและส่งเสริมให้เกิดความต่อเนื่องของรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มี ประสิทธิภาพสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางมายังจังหวัดระนองต่อเนื่องตลอดทั้งปี เพื่อขยายผลโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จ เพื่อเพิ่มเติมเป้าหมายโครงการให้บรรลุผลสัมฤทธิ์มากยิ่งขึ้นและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่ จังหวัดระนองได้ชื่อว่าเป็นเมืองประมง เนื่องจากมีทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ และมีศักยภาพด้านการผลิตอาหารทะเลที่ได้มาตรฐานรับรองความสะอาด ความปลอดภัย ในระดับส่งออกโดยได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข จึงนับว่าเป็นจุดเด่นที่นำไปสู่การพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อสนองนโยบายของจังหวัดระนองการอนุรักษ์ต่อยอดด้านทรัพยากรทางธรรมชาติ ทั้งทางบกและทางทะเลให้คงความสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำอีกทั้งเพื่อให้ประชาชนมี อาชีพและการทำมาหากินจากการประมงที่ยั่งยืนสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนอง จึงร่วมกับชมรมร้านอาหารจังหวัดระนอง เทศบาลเมืองระนอง หน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าภายใต้ กิจกรรม จัดงานเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระนอง งานเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัย RANONG SEAFOOD FESTIVAL 2024 นำเสนอภายใต้แนวคิด RANONG SEAFOOD FESTIVAL 2024 จังหวัดระนองเป็นเมืองประมงที่มีทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ทั้งรสชาติและเมนูอาหารเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นและสร้างชื่อเสียง ให้กับจังหวัดระนองมาอย่างต่อเนื่อง และช่วงเดือนตุลาคมของทุกปี คือช่วงเวลาที่ท้องทะเลฝั่งอันดามันเข้าสู่ช่วงเปิดฤดูกาลของการรับประทานอาหารทะเล ปูไข่ก็จะเริ่มวางไข่กุ้งหอยปูปลาทะเลก็จะเข้าสู่ช่วงของการสะสมไขมันทำให้รสชาติของอาหารทะเล มีรสชาติที่อร่อยที่สุดในรอบปีของการบริโภค เราจะนำเสนอเทศกาลอาหารทะเล ที่ดีที่สุดในบรรยากาศของโลกใต้ทะเลที่สวยงามโดยมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย บูธร้านอาหารทะเลกว่า 50 ร้านค้า อร่อยต้องห้ามพลาดชวนชิมข้าวผัดกาอยู่ซีฟู้ดระนองเมนูเดียวในโลกโดยการรังสรรค์จากเชฟชื่อดัง เชฟปออันนบแชมป์รายการ MasterChef Celebrity Thailand 2 ชิมฟรี 100 เสิร์ฟเท่านั้นและฟรี คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังที่จะมาสร้างความสนุกในงาน วันเสาร์ที่วันที่ 19 ตุลาคม 2567 พบกับปุ๊อัญชลีวงศ์เดอะพาเลส อิงวรันธร เอจิรากร และวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 พบกับเป๊กผลิตโชค ซานิวงทิลลี่เบิร์ดและวงที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ พร้อมการแข่งขันประชันทำอาหารพื้นเมืองจากวัตถุอาหารทะเลชิงรางวัล การแข่งขันกินจุกินเร็วอาหารทะเลปลอดภัยระนองชิงเงินรางวัล เล่นเกมลุ้นรับคูปองซื้อสินค้าภายในงานฟรีและการประดับประดาตกแต่งไฟทั่วบริเวณงานอย่างสวยงามจังหวัดระนองเป็นเมืองที่มีศักยภาพสูงทางด้านวัตถุอาหารทะเล เนื่องจากเป็นเมืองที่ติดทะเลอันดามัน ที่ยังมีวัตถุดิบทางทะเลอุดมสมบูรณ์ ทั้งรสชาติและเมนูอาหารเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นและยังมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ยังเป็นจังหวัดที่มีบ่อน้ำแร่มากที่สุดในประเทศถึง 13 แหล่งธรรมชาติที่สมบูรณ์ ผู้คนน่ารักและยังรองรับการเติบโตของเมืองทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการลงทุน รวมไปถึง อุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวต่างๆ ภายใต้แผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดระนองอย่างยั่งยืน นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท. กล่าวว่าททท.มีแผนขับเคลื่อนปีท่องเที่ยวไทยกระตุ้นการ ท่องเที่ยวเมืองรองที่มุ่งเน้นสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มีคุณค่าและความหมาย Meaningful Travel ภายใต้แนวคิด Amazing 5F and More นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของไทย อันประกอบด้วย food อาหาร ฟิล์มภาพยนตร์ แฟชั่น ไฟศิลปะการต่อสู้และ festival งานเทศกาล โดยการจัดงานเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัย RANONG SEAFOOD FESTIVAL 2024 นั้นเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์กระตุ้นเศรษฐกิจของชาติผ่านการท่องเที่ยว พลาดไม่ได้งานเทศกาลอาหารทะเลปลอดภัย RANONG SEAFOOD FESTIVAL 2024 ระหว่างวันที่ 19-20 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 16.00 ถึง 24.00 น. ณ ลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลเมืองระนอง คอซูเจียง ฟรีตลอดงาน